น้ำนมโรงเรียนที่ลูกคุณบางท่านนะครับทานไม่ได้เพราะว่าแพ้ ตัวน้ำตาลแลคโตสในนมนะฮะ คือพอทานแล้วจะมีอาการว่าจะปวดท้องแล้วก็ท้องจะปั่นป่วน ลักษณะอย่างนั้นเนี่ย เราไม่ต้องทิ้งนะครับ เราสามารถนำมาหมักเป็น ปุ๋ยหรือว่าหัวเชื้อหรือฮอร์โมนน้ำนมได้ วิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยครับ ถังหมักน้ำนม คือเราเทนมที่ลูกไม่ทานหรือทานไม่ได้เนี่ย ลงในถัง ลูกกลับมาทุกวันมีวันละถุงอย่างนี้นะฮะหรือบางโรงเรียนก็อาจจะได้มากกว่านั้น แต่ก็ทานไม่ได้เรานำมาหมัก เพื่อไว้รดพืชให้เจริญงอกงามได้ นะครับ เทหมด สะสมไว้เรื่อยๆจนเต็มถังแล้วแต่ขนาดถังนะฮะหรือว่าภาชนะที่รองรับ ส่วนสิ่งที่เพิ่มเติมลงไปง่ายสุดก็คือเราเติมน้ำนมเปรี้ยว นะครับยี่ห้อไหนก็ได้ ก็จะเป็นหัวเชื้อเขา หมักไว้ประมาณ7วันนะครับ ก็ นำไปรดต้นไม้ได้ ต้นไม้ได้ทุกชนิดนะฮะจะไม้ผลหรือว่าไม้ดอก ครับก็จะเจริญงอกงามดีมากเลย อันนี้เป็นการไม่สิ้นเปลืองนะฮะ เขย่าเขานิดนึงหลังจากเทแล้ว อันอื่นก็ทำแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายขอบคุณนะครับ หากชอบใจกดติดตาม กดไลค์ให้ได้นะครับขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ